Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มาเอาภาพบรรยากาศน้องหิวน้องเต้มาฝากเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็มางานหลายมื้อหลายเว็น อันไหนสิไปเฮาเพิ่นเฮ็ดหยังบัดหายามนั่นล่ะไปเล่นนำเพิ่นอยู่ <laughs> ทำท่าซื่อๆคือเด้เจ้า บ่ได้เห็นน้องเต้หลายมื้อหลายเว็นเนาะค่ะถ่ายเอาคลิปเก่ามาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็มางานหลายมื้อ มาเร็ว มาออกมาเร็ว ลาไปไหน ลาไปไหนเอา เอา เอฟ ซี ขึ้นฮอดบางลา มางานหลายมื้อหลายเว็นแม่ต้อยก็ถ่ายคลิป มาฝากเนาะค่ะ เพื่อว่า เอฟ ซี จะขึ้นฮอดน้องหิวน้องเต้นะคะเอ้ยบักเต้เอาบักเหียว <laughs> มักเหียวอย่าเฮ็ดอายเอา โอ้ย จอมดื้อจอมซนเฮ็ดให้อายพุ่นน่ะ ไล่หาอาย เต้มาพี่เต้ เต้มาหาแม่ต้อยพี่เต้ อัดตึงพุ่นน่ะเฮ็ดให้อาย อ่ามา อันนี้เอา ปูชื่อคำน้ำโอ้ยตายละ เล่นน้ำอายแห้งคักอายก็บ่อยากเล่นน้ำแล้ว ดื้อ มามา อันเด้อ อันน่ะ โอ้ยเต้นซับอายพุ่นน่ะ มามามา ไปใส่ละไปใส่ละ ไปใส่ละอันน่ะอันน่ะ พา เอฟ ซี เบิ่งภาพบรรยากาศ จักมือก่อนเนาะค่ะ โอ้ยไปไปก่อนแม่ โอ้ล่ะ โอ้ล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลโลโลโล เป็นภาพบรรยากาศตอนยามเช้าของบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮาเนาะค่ะ บรรยากาศกับฟ้ามืดครึ้มแน่จักหน่อย เพราะว่าฝนก็ตกรินอยู่หมดคืนเนาะค่ะ ฝนตกรินอยู่หมดคืน ส่วนทางด้านนี้พาไปเบิ่งน้ำทะเลจักหน่อยเนาะค่ะ พาไปชมน้ำทะเลจักคราว บ่ได้เห็นน้ำทะเลโดน ท้องน้ำทะเลค่ะท้องน้ำทะเลกับบรรยากาศ แบบสวยงามเนาะค่ะ ทางหนึ่งก็จะเป็นร้านกาแฟ เอา คือมาลงน้ำคักเลย <laughs> นายหิวมาลงน้ำ โอ้ยเห็นกะละมังน้ำบ่ได้เด้ค่ะ เห็นกะละมังน้ำเพิ่นสิลงโลดเอ้าไอ้เต้ก็มายืนเฮี้ยงข้างรองซองอยู่นี่ เห็นกะละมังน้ำบ่ได้เดี๋ยวเอาตีนลงจุ่มกับพ่อ ใจ เอาตีนลงจุ่มกับพ่อนะไปแล้วค่ะย่างไปแล้ว จังไดกะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามให้กำลังใจแม่ต้อยนำในเด้อค่ะ พาชมบรรยากาศก่อนออกไปงานเนาะค่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอีกโอ้ยรอดหรือบ่รอดเนาะมื้อแลงพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอ้ย จะมามืดจะมาครึ้มคักแต่พายุก็เข้าอีกแล้วค่ะ อาลามานี่ใส่ขวดเอาขวดน้ำมา ใส่ขวดน้ำน้ำขวดน้ำไปไว้ใส่โอ้โห อะไรโอ้อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอยู่หันละ อย่าเข้ามาเนี่ย เห็นขนมเป็นมาได้เลยเพื่อนเนี่ย ออกไป นายเตะโอ้นายหิว นายหิวเพื่อนเห็นขนมค่ะ กินมาเป็นกินมาเป็น <laughs> อ่านกินว่าเป็นแล้วพ่อใหญ่ เอาภาพเอฟเอเอาภาพน้องหิวน้องเต้มาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเพราะว่าแม่ต้อยไปหลายมือหลายเว้น เป็นภาพที่เป็นตาสร้างเป็นตานาฮักเป็นตาเพลงอะไร ขึ้นหอดบักหลาขึ้นหอดบักหลา เอฟ ซี ปอดเอาไปลงพอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะหายชินหอดน้องน้อง โอ้กินหอดบักหลาเด้ ช่างคักช่างคัก คันไปแล้วก็ขึ้นหอดพี่น้องจังจีล่ะคันแม่ต้อยอยู่เพิ่นก็สิมาเฝ้าแม่ต้อยอยู่จังซี่ พากันมาเล่นอยู่หน้าห้องมาเฝ้าหน้าห้องอยู่นี่แล้ว พอน่ะ นาเท่า ไอ้นาเท่า ไอ้เต้นาเท่าอันผู้น้องก็แฮงอยากวน ผู้น้องก็แฮงอยากวนอ้ายผู้อ้ายก็แฮงหนหวย เฮ้ย พ่อใหญ่เต้นาเท่าพ่อใหญ่หิวนาส้น จอมส้นจอมส้น อ้ายเพิ่นแฮงเฮ็ดเล่มเลอยู่ น้องก็แฮงหยอกแฮง หยอกแห้งคักแห้งแน่พุ่นล่ะ ฮัลโหลสุดรอ ลาสุดรอลาสุดรอสมบ่ พุ่นล่ะ ไปแล้วไปไสบัดนี้ ไปไสบัดนี้มานี่มาอันนี้มาเอาไปเด้อไผอยากกินขนมมาเด้อมาเด้อมาเด้อไผอยากกินขนมมาเด้อ ใครอยากกินขนมมาเด้อ อะไรสบู่แม่กล่องสบู่แม่อย่าเอาไปกล่องสบู่ กล่องสบู่มึงแน่สิมาเอากล่องสบู่แม่ไป เอาไปบ่ได้กล่องสบู่เสียไปหยังสิไปอาบน้ำบ่หืเสียไปอาบน้ำบ่พ่อใหญ่ หืหืพ่อใหญ่พ่อใหญ่เสียไปอาบน้ำบ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่หุ้ยขันเจียวขันเจียวหุ้ยขันเจียวขันเจียว ขันเขียวเด็กน้อยสองตัวนี่ อย่าไปหาจอบแต่แนวสิคาบ เบิ้งเสียวขวดน้ำให้เอา <laughs> เอาอะไรเอา เอา อะไร เอา อะไร อะไรอะไรเอาหยาดมันบ่เนี่ยบ่ให้มัน บ่ให้มัน บ่ให้ บ่ให้อะไร <laughs> บ่ให้มัน โอ้ยบ่ให้มันบ่ให้มัน บ่ให้มัน <laughs> อ่าเล่นกับน้องหิวน้องเต้ก่อนที่ออกไปงานค่ะ ลงไปเต้หิวว้า อย่าดึงแม่ง ลงไป ลงไปลงไป ลงไป
เมืองเมือง
อย่าฝ่ามาทางผีได้บ่ได้ใส่เสีย
เมืองเมืองเมืองเฮ็ดหยังนั่นฮะไปลักน้ำบ่
ไปลักน้ำลักเอาขวดน้ำได้อเดี๋ยว
ลักน้ำแม่ต้อย
ว่า
บอกว่าเสียงฝน
บ่ได้ นะบ่ได้ใส่
ไอ้ข้อยก็บ่คิดว่ามากู้ปลาเมื่อคืนนี่
ว่าจะฝนตกยามใดแล้วบ่ฮู้
ไปแอบฟังหาขึ้นมาขึ้นจ้า
เอ้ย น้องหิวน้องเต้ เอาภาพบรรยากาศน้องหิวน้องเต้จังใดก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์น้องหิวกับน้องเต้นำแหน่เด้อค่ะกับแม่ต้อยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แม่ต้อยฝากเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะเอาภาพบรรยากาศของน้องหิวน้องเต้มา ฝาก เอฟ ซี พอให้ได้หายคิดฮอดเนาะค่ะเวลาไปงาน เพราะว่าแม่ต้อยก็บ่ค่อยได้อยู่นำน้องเนาะค่ะ บ่ค่อยได้อยู่นำน้องพอมาฮอดบ้านก็เลยมา ถ่ายเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเป็นภาพบรรยากาศของน้องหิวน้องเต้เป็นตาฮักตาฮักตาแพงเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ